สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้สวนป่าเฌองดอยพาทุกท่านมาทัวร์ในพื้นที่ ของสวนป่าเฌองดอยเองนะครับผม เช้าวันอาทิตย์ที่สามมกราคมสองห้าหกสี่ครับ เช้านี้มา สำรวจ ความเปลี่ยนแปลงของ ต้นไม้ในสวนป่ากันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้า บ้านน้อยในสวนป่านะครับผม บ้านหลังน้อยในสวนป่า ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ตอนนี้พ่อ ก็มาช่วยใส่ โครงหน้าต่างอีกสามโครงแล้วนะครับผม นี่ครับสามโครง อันนี้ผมมา ขุดดินออกนะครับ ในบริเวณบ้านครับ พื้นที่ต่างระดับกันนะครับผม นี่ อันนี้ด้านหน้าจะต่างระดับ จะต่ำกว่าด้านในหน่อยนะครับ อันนี้ผมมา มาขุดออกครับผม ใบไม้ ใบสักครับ ใบสักก็ปลิวเข้ามา ในบริเวณด้านในครับผม ด้านในบ้านน้อยครับ มีสามห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวครับผม ยังไม่แล้วเสร็จดีครับ นี่บริเวณครับผม เดี๋ยวจะพาเดิน สำรวจรอบๆพื้นที่สวนป่าเลยนะครับ ว่ามีอะไรตรงไหนบ้างครับ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ เช้านี้ ที่ สวนป่านี้ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ แต่ว่าโอ้โหเย็นมากครับ อากาศเย็นมากครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ มือสั่นเลยครับผม มุมนี้จะเป็นมุมลำไยนะครับผม ต้นลำไยก็มีประมาณห้าต้นครับ แล้วก็ผมจะปลูกผักหวานป่าแซมนะครับ นี่ผักหวานป่าครับผม ก็ประมาณสิบกว่าต้นครับ บริเวณนี้ครับ เดี๋ยว ยังไม่มีงบมาทำโคกหนองนานะครับ จะจัดการครับทำร่องครับ ขุดไปครับ ไปทั่ว บริเวณนะครับผม เพื่อกระจายน้ำ ส่วนมุมนี้นี่ มุมหน้าบ้านนี้จะเป็น บ่อขนาดเล็กนะครับ สระน้ำไว้ทำน้ำพุครับ น้ำจะ ไหลจากหลังบ้านด้วยนะครับผม กระจายน้ำมามาทำบ่อผ่านบ่อพักก่อน ผ่านบ่อนี้แล้วก็ เป็นน้ำพุแล้วก็ไป ลงไปด้านล่างนะครับผมพื้นที่จะสโลปลงไปครับ นี่เป็นทางเข้ามานะครับผม เช้านี้ก็นำเศษ นำเศษอาหารมาด้วยครับ เศษอาหาร จะมีข้าวครับข้าวเหลือกินก็จะไปให้ปลาในบ่อครับอันนี้เศษ อาหาร ก็จะมาใส่ต้นไม้ครับผม ต้นไม้เหี่ยวแห้งบ้างครับ เพราะว่า ความแห้งแล้งเริ่มมาเยือนครับ ระบบน้ำก็ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับ นี่เป็นหญ้าเนเปียที่เอามาปลูกแซมๆไว้ครับ ไว้เป็น ปุ๋ยพืชสดในอนาคตครับ สะเดาครับสะเดานี่เต็มต้นเลยครับผม แก่แล้วครับผม เก็บไม่ทันครับ ดูดอกสะเดา เริ่มแก่ครับผม โซนนี้จะเป็นโซนไม้ผลนะครับโซนไม้ผล เป็นโซนไม้ผล บริเวณนี้ยังจะเป็น เก็บไว้เพื่อสิ่งปลูกสร้างครับ บริเวณนี้ที่ว่างอยู่ในอนาคตก็ อาจจะมีสิ่งปลูกสร้างครับ นี่ต้นมะกอก มะกอกป่าครับผมต้นใหญ่ครับผม แนวชายแดนตะวันออก นี่เป็นสายน้ำเมื่อก่อนลงทุนไปประมาณ สองสามหมื่นครับตอนนี้ผมรื้อออกมาหมดแล้ว รื้อออกมาไว้ก่อนครับเพราะว่าปั๊มมันเสียปั๊มมันพังเดี๋ยวจะจัดการใหม่ครับเรื่องระบบน้ำ เป็นการลงทุนที่สูงครับ ระบบน้ำแบบนี้ ต้องใช้โคกหนองนามาช่วยจัดการครับ โซนพื้นที่หนึ่งไร่สร้างรายได้ก็ เป็นโซนนี้ครับ ด้านล่างสุดครับผมนี่ครับโซนนี้ จะมีไผ่ครับ ไผ่อยู่กลุ่มหนึ่งครับ โซนทางตะวันตกครับ ส่วนกลุ่มนี้ ยังไม่ได้จัดการครับผมนี่เป็นโซนพื้นที่หนึ่งไร่สร้างรายได้ครับ ก็มีแผนอยู่ บนเศษกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไม่มีงบ ยังไม่มี เวลามาจัดการนะครับผมเพราะ ยังจะกลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือนก่อนครับสักพักก่อนเดี๋ยว หาลู่ทางเดี๋ยวกลับมาครับผม นี่ครับโซนหนึ่งไร่สร้างรายได้นี่โซนไผ่ ไผ่ ที่จะทำระบบน้ำลงไปหมดแล้วครับนี่ พื้นที่ slope ลงไปครับ slope ลงไป ด้านล่าง โซนนี้ประมาณไร่ หนึ่งไร่สามงานนะครับโซนนี้ แนวรั้วก็จะปลูกสะเดาไว้นะครับผม สะเดา โซนไผ่ ตรงลืมแรงครับตรงลืมแรงแล้วก็บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับตัวนี้ เดี๋ยวนี้อนาคตก็จะขุดล้อมออกหมดแล้วครับเนี่ยเดี๋ยว กอใหญ่ครับ กอใหญ่แล้ว ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วครับผม ไม่ได้จัดการ อะไร กอก็ใหญ่หน่อไม่ค่อยออกแล้วครับ กอแน่นแล้ว ต้องจัดการใหม่ครับระบบน้ำนี่ครับ ผมตัดตัดท่อออกไปแล้วครับโซนนี้ เมื่อก่อนวางท่อครับ รื้อออกไปหมดละ นี่ครับบริเวณ นี่ก็ สะเดา ต้นนี้ก็เพิ่งจะ ออกดอกครับผม ต้นนี้ก็เป็นต้นสลอดนะครับผมสลอด สลอดผล ผักหวานป่าก็จะมีมุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ ตัวนี้ก็มีประมาณสิบต้นเหมือนกันครับ หวานป่า มีทั้งพันธุ์ใบเล็กและใบใหญ่ครับผม อันนี้ใบเล็กครับ ส่วนข้างในเป็นใบใหญ่ หนา ครับต้นมะขามมะขามหวานนะครับผม หนึ่งสองสามต้นครับต้นมะขามหวานเก่าแก่ครับ ท่านพ่อท่านแม่ปลูกไว้มานมนานแล้วครับผม ต้นสูงมากครับ ก็ติดฝักอยู่เหมือนกันครับ ส่วนนี้จะออกไปด้านหน้าสวนครับผมทางเข้ามา นี่น่าจะเป็นฝางนะครับผมนี่สมุนไพรครับ นำมาจากน่าจะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น จาก ศูนย์สองสลึงนะครับนำมาปลูกครับต้นนี้ มีฝักครับ ต้นก็เป็นหนามครับผม อันนี้เป็นบ่อ บ่อเก่านะครับบ่อที่อยู่ด้านบนครับมันไม่เก็บน้ำครับตรงนี้ประมาณสองงานครับ บ่อเก่า ก็ขุดลอกจาก บ่อด้านล่างนู้นนะครับผม ขึ้นมาถมตรงนี้ประมาณ สองร้อยดัมครับ ร้อยหรือสองร้อยดัมเนี่ยครับผม ตอนนี้เต็มไปด้วย วัชพืชเต็มไปหมดนะครับหญ้าขึ้นมาเต็มหมดละ พื้นที่ รอการจัดการครับ ทางเข้ามา เข้ามานี่ทางขึ้นบ้านน้อยนะครับผมเนี่ยครับขึ้นไป ด้านบนสุดครับ พื้นที่ตรงนี้นี่จะเป็น ปลายสุดของ ภูเขานะครับ หรือพระธาตุเจโวครับพระธาตุจะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับนี่เป็น เป็นส่วนของปลายสุดแล้วครับพื้นที่จะเป็นสันครับเป็นสันอยู่ ส่วนนี้เป็นสันเป็นเนินครับ ก็ทำเลถือว่า โอเค นี่เป็นทางเข้ามานะครับผม จากถนนหลักเข้ามาประมาณ หกสิบเมตรนะครับประมาณหกสิบเมตร หกสิบเจ็ดเมตรนี่แหละครับ เข้ามาถึงด้านหน้านี่ก็จะเป็นประตูรั้วครับ ประตูรั้วที่พ่อมาทำไว้ให้ครับ รั้วกัน อันนี้จะเป็นต้นปีบใหญ่นะครับผมต้นปีบครับหรือต้นกาสลองครับ ครับ ต้นใหญ่มีหนึ่งต้นครับ ส่วนต้นเล็กๆก็มีกระจายครับผม นี่ก็จะมีหลากหลายนะครับต้นทั้งต้นสักต้นพยุง ประดู่ มะกอกนะครับผมแล้วก็ หางนกยุงฝรั่งครับหางนกยุงฝรั่งนี่ เหมือนมันจะคุมแล้วครับผมจะคุมต้นอื่นแล้วเดี๋ยวก็จะ ตัดลงแล้วครับไปทำ เผาถ่านแทน ส่วนนี้ก็จะเป็นผักหวานเหมือนกันครับนี่ บนนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่จอดรถนะครับผมเข้ามา ก็จอดรถผู้มาเยี่ยมเยียนนะครับ ด้านนี้ลงไปก็จะเป็นบ่อน้ำ พื้นที่โดยรวมทั้งหมดประมาณหกไร่นะครับหกไร่นิดๆ เป็นบ่อน้ำครับผมเพิ่งมาตัดหญ้าไปเมื่อวันก่อนครับ ทีแรกนัดกันไว้ว่าจะ มาเอาปลานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของคนอื่นนะครับผมนี่ก็แบ่งกันของผมก็อยู่ฝั่งนี้ครับนี่ นี่บ่อบนครับดูดิ มีแต่วัชพืช นี่เป็นสันบ่อนะครับผมสันบ่อ นี่ต้นมะขามยักษ์ครับนี่เป็นบ่อน้ำครับผมนี่ครับบ่อน้ำ บ่อใหญ่ครับประมาณ หนึ่งไร่ครับ บ่อใหญ่ นี่ครับผม พื้นที่ต่ำสุดนะครับนี่บ่อนี้ครับซื้อมาจากญาตินะครับผมแล้วผมได้ขุดต่อครับ ประมาณหนึ่งไร่ครับบ่อน้ำตรงนี้ แสงแดดเริ่มมาแล้วนะผม เมื่อกี้ขี่รถมายัง เย็นมากเลยครับ นี่เป็นไม้เฉพาะถิ่นนะครับผมนี่ ขึ้น ไม้พื้นถิ่น นี่เป็นบริเวณ รอบๆบ่อครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารมาให้ปลาครับปลาก็ เยอะพอสมควรครับ ปล่อยไว้หลายชนิดครับผม อันนี้เป็นสันบ่อครับสันบ่อด้านบน นี่ ต้นมะตูมนะครับผมนี่ครับ เมื่อก่อนนี่ มีต้นใหญ่ๆต้นเยอะมากครับ พอดี มาปรับพื้นที่ มันก็เลย เหลือแต่ต้นเล็กๆครับ นี่ครับบ่อน้ำ มองกลับไปครับผม ตัวบ้านนี้ แสงแดดกำลังมาแล้วครับ เสียงนกเขาขันกรูเลยนะครับ ได้บรรยากาศไหมครับตรงนี้ ครับบริเวณ นี้กลุ่มป่าดั้งเดิมนะครับผม นี่ครับมีไม้ป่าหลายชนิดครับขึ้นตรงนี้ ผมจัดอนุรักษ์ไว้นะครับผมดู นี่กลุ่มป่าดั้งเดิมครับ เนี่ย กระพี้นะครับผมกระพี้เขาควายครับ ต้นนี้ พีเขาควายมีหลายต้นครับ และต้นสีเสียด ต้นสีเสียดจะเป็นมีหนามครับผม นี่ป่าดั้งเดิม ก็จะประมาณนี้ครับพื้นที่สวนป่าเฌองดอยครับ ประมาณหกไร่นิดๆครับ รวมทั้งหมด ครับมาตูมมาตูม ยอดอ่อนๆครับ เป็นผักเครื่องเคียงได้ครับ ต้นสีเสียด นะครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กับช่องสวนป่าเฌองดอยด้วยครับผมลาไปก่อนครับขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ